ครสั้น FC เรื่อง น้ำตกแห่งคำสาปตัวชมพู ตอนเดียวจบจะเป็นยังไงไปชมกันเลยค่ะ เรื่องนี้นะคะ ไม่ใช่เรื่องผีนะคะทุกคน ไปดูกันเลยค่ะ แม่คะ หนูอยากไปน้ำตกนั้น ไม่ได้จ้ะลูก นั่นคือแบบแม่อ่านตำนาน ตำนานหนึ่งอะ เขาลือกันว่า น้ำตกแห่งนั้นน่ะ มีคนหวงแบบ มีคนรักอะ ลูกห้ามไปจับ ห้ามไปกิน ห้ามไปเล่นเด็ดขาดเลยนะ อ้าว ทำไมเหรอคะแม่ เดี๋ยวเขาอะจะมาตามติดชีวิตเรา แล้วกลายเป็นตัวชมพูเลย อ๋อแม่ มันแค่ตำนาน อย่าไปเชื่อเลย ไม่เชื่ออย่าลบหลู่นะ ค่ะแม่ ไม่จริงหรอกมั้ง เล่นดีกว่าค่ะ แม่เล่นกับหนูได้ไหมคะ ไม่เอาจ้ะลูก ก็ได้ค่ะ เฮ้ยลูกอย่าไปเล่นเลย ทำไมคะแม่ มันสนุก เฮ้ย ตำนานแบบ มันคือตำนานลูก แม่อย่าไปเชื่อสิคะ มันแค่ตำนานเอง ลบหลู่จังเลยลูกฉันเนี่ย ไม่ลบหลู่หรอกค่ะ นั่นไงคะน้ำตก อ้าว เด็กคนนี้จะไปไหน หนูจะไปเล่นน้ำตกค่ะ ระวังนะจ๊ะ ค่ะ แม่คะอย่าจับมือหนู อย่านะลูก ปล่อยหนูค่ะแม่ สโลโมชั่น อะ <laughs> สนุกจังเลย สนุกจังเลย นี่ลูก <laughs> แม่ลงมาเล่นด้วยสิคะ สนุกมากเลย <laughs> บอกว่าถ้าขึ้นไปบนแพนะ เราจะเป็นตัวสีชมพูเหรอ ไม่เชื่อหรอก ขึ้นไปดีกว่า สนุกเหลือเกิน แม่ไม่มาเล่นหรอด้วยเหรอคะ ไม่จ้ะลูก <laughs> สนุกจังเลย สนุกมากเลย มีเด็กคนนี้มาเล่นอีกแล้วเหรอเนี่ย เฮ้ย ระวังคอยดูเหอะ ฉันไม่สงสารเด็กหรอก แต่ลบหลู่เองฉันไม่ช่วยด้วยหรอก ฉันไปแล้วนะ มาเล่นน้ำของฉันที่ฉันหวง เธอต้องเจอดี คอยดูเถอะ เด็ก ฉันไปแล้วนะจ๊ะเด็กน้อย ระวังตัวด้วยล่ะ ไม่อะเขาก็ไม่ยอมมาเล่นคนเองนะกลับบ้านแม่มดของเราดีกว่า ลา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  นี่บ้านแม่มดของเรา ระวังนะจ๊ะ เด็กน้อย เอาละกลับบ้านดีกว่า แม่คะหนูทำเสร็จแล้วไม่เห็นมันเป็นไรเลยค่ะ เนี่ย ดีแล้วจ้ะลูก ดีแล้ว แม่คะ ไหนบอกว่าจะเป็นตัวสีชมพูไง แม่หลอกหนูหรือเปล่าคะ เดี๋ยวคอยดูเลยจ้ะลูก ไปอาบน้ำแล้วกันนะ ค่ะแม่ แม่เป็นอะไรเนี่ย ไม่รู้เรื่องเลย อาบน้ำดีกว่า <laughs> สบายใจจัง 9 8 7 6 5 4 3 2 1 0 เฮ้ย เกิดอะไรขึ้นเนี่ย น่ากลัวชะมัดเลย น่ากลัวมากเลยอะ กระจกหน่อยดีกว่า จะเป็นแบบนี้ตลอดชีวิตไหมอะ ลองอาบน้ำดูดีกว่า กลัวจัง อาบน้ำก็ไม่หายด้วยอะทำยังไงดี แม่ ลูก แม่บอกแล้วไง เฮ้ย จะเป็นตัวชมพูจริงด้วย มาเล่นน้ำตกนั้นเลยอะครูเพื่อนๆจะมองว่าเราเป็นตัวประหลาดที่โรงเรียนใช่ไหมเนี่ย ไม่น่าเลยอะทำไมแม่ไม่ลงมาเล่นกับเราเนี่ยแม่จะได้เป็นด้วยอะ ไปเล่นสนามเด็กเล่นดีกว่า จะมีใครมาเล่นกับเราไหมเนี่ย นี่เธอ เธอ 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 เฮ้ย เธอเป็นตัวอะไรเนี่ย เฮ้ย น่ากลัว อย่ามาเล่นกับฉันนะ เราต้องทำไมเราไม่มีเพื่อนเหมือนคนอื่นเขาบ้างอะเลยอะเล่นด้วยคนสิ ไม่เอา ฉันกลัว ไม่ต้องกลัวฉัน ฉันเป็นคนเหมือนกัน เธอเป็นสัตว์ประหลาด อย่ามาใกล้ฉัน ไม่ให้ไป นี่อย่านะ ไม่ให้ไปเล่นหรอก อย่า อย่า <sighs> ทำไงดีเนี่ย <laughs> มาเล่นกับฉันด้วยสิ นะนะ ไม่เอา ฉันไม่อยากเล่นกับคนแบบนี้ นะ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 ฮะ ไม่เอา เธออยากขี้โกงสิ ฉันไม่เล่นกับเธอหรอก ทำไม เธอเป็นตัวสัตว์ประหลาดแบบนี้ใครจะไปเล่นด้วยล่ะ ฉันกลัว ฉันกลับบ้านแล้วนะ ฮือก็ได้ รอฉันด้วยสิ เพื่อน ไม่รอ แล้วเธอจะตามฉันมาทำไม เอ้ย ทุกคนเมื่อกี้เกิดอาการบักนิดหนึ่งนะ เราไม่เห็นน่ะ นี่เธอจะตามฉันมาทำไม เล่นกับฉันหน่อยฉันไม่มีเพื่อนเล่น ไม่เอา ออกไปได้ไหม ไม่ ฉันจะกลับบ้าน ไม่มีใครเล่นกับเราเลย ถึงบ้านเราไม่เล่นกับเขาหรอกเหอะ ทำยังไงดีเนี่ย ไม่มีใครเล่นกับเราเลย วันไปโรงเรียน มาแล้ว เมื่อไหร่จะหายเป็นตัวสีชมพูสักที แม่ก็ไปทำงานแล้วว่ะ เอากระเป๋าไปก่อน กลัวโดนเพื่อนล้ออ่ะ แม่ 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 วันนี้ สวัสดีค่ะ สวัสดี เธอใช่ไหมที่มันเล่น น้ำบ้านฉัน ฮะ ทีหลังอย่ามาลบหลู่นะ เด็กน้อย ไปได้ โอ้ย มาที่โรงเรียนแล้วดีนะที่ยังไม่มีใครมาเลยอ่ะ เออโชคดีจัง ขัดตัวดีกว่า นั่นไง น้ำที่เขาบอกว่าห้ามไปเล่นน่ะ ใกล้โรงเรียนเลย ดีนะยังไม่มีใครครูยังไม่มาเลยอ่ะ เออฉันนั่งไหนอะจำไม่ได้ จำได้ว่าฉันนั่งตรงนี้ไม่ใช่ นี่ฉันนั่งนี้ต่างหากอะ รีบไปขัดตัวดีกว่า เอ้าอะไรกัน อีกแล้ว ล้างตัวดีกว่า เพื่อนมากันแล้วเหรอ อย่าให้ใครเห็นนะ ฉันต้องไปขัดตัวหลังห้องน้ำเอ้ย หลังโรงเรียน เดี๋ยวคนเห็น รีบขัดน้ำก่อน เฮ้ย จะออกไหมเนี่ย เอ้ย ถ้าไม่ออกนี่แย่เลยนะ เอ้ย ไม่คงไม่ขัดหรอก ไปเรียนดีกว่า เราต้องไม่ต้องไปสนใจคำพวกนั้นแม่เคยสอน เรียนดีกว่า เมื่อวาน เฮ้ย รอครูมาดีกว่า ถึงโรงเรียนแล้ว ฉันมาคนที่เท่าไหร่ไม่รู้อ่ะ เอ๊ะ ทำไมเด็กคนนั้นตัวสีชมพูนะ อ้าว โมเดล ทำไมตัวเธอเป็นสีชมพูล่ะ อ๋อ ฉันไม่กล้าบอกเธอเลยอ่ะ ทำไมล่ะ เราเป็นเพื่อนกันนะ บอกมาได้ ฉันไปเล่นน้ำตกแถวหลังโรงเรียนน่ะ แล้วอีกสักพักนึงฉันก็ตัวสีชมพูเลย อ๋อ ฉันรู้แล้ว ฉันเคยเป็น เธอต้องรอพรุ่งนี้เธอก็หายแล้ว หรอ ใช่ ไม่ต้องเครียด ไม่ต้องเครียดนะ เดี๋ยวฉันซื้อขนมให้ ไม่เป็นไร เอาหน้า เดี๋ยวฉันไม่ให้ อยากกินอะไรไหม เดี๋ยวฉันจะให้กินแซนด์วิชหน้าโรงเรียน หรือเอาเป็นโมจิ ขนมอยู่ในกระเป๋าเนี่ย เดี๋ยวฉันจะให้กระเป๋านี้โมเดล กระเป๋าเนี่ยตั้ง1,200เนี่ย 1,200 แต่แม่ฉันฝากเอามาให้ นี่เธอ เอากระเป๋านี้ไปนะ มันแค่ราคา 1,200 เอง ฮะ ไม่ต้องให้ฉันก็ได้ ฉันเกรงใจ ไม่เป็นไรหรอก เอาไป อ่ะ ไม่กินเยอะๆนะ โอเค ฉันนั่งก่อน พรุ่งนี้เธอจะเอาอะไรไหม ไม่เป็นไร เดี๋ยวฉันไปซื้อเองก็ได้ โอเค กินให้อร่อยนะ โอเค โรงเรียนดีกว่า <laughs> โรงเรียนและนั่นชมพูชมพูอะไรนะ ใครอ่ะ เด็กใหม่เหรอ ไม่น่าใช่อ่ะ ไปดูดีกว่า เอ๊ะ ใครอ่ะ ไม่รู้จักอ่ะ หรือว่าโมเดล <laughs> โมเดลเหรอ โอเค โมเดลทำไมเธอเป็นตัวแบบนั้นล่ะ ไม่รู้เรื่อง โมเดลทำไมตัวเธอเป็นสีแบบนั้นนะ <laughs> นี่เธออย่าล้อเพื่อนนะ ทำไมอ่ะ <laughs> น้ำหน้า ฮะ เรียนดีกว่า <laughs> ไปละ วันผ่านไปไวเหมือนโกหก เย้กลับเป็นเหมือนเดิมแล้ว ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบายนะ จุ๊บจุ๊บเย้เย้เย้